ฟาราทอล์กงาน talk จัดแจง คุณแดงเชิญแขก ตอน Tell Me Why หนึ่ง มิถุนายนนี้ ยู โอ บี Live M Sphere ชาวช่องจองบัตรก่อนใคร หก เมษายนนี้เที่ยงตรงที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่างเชื่อม สีแดงแรงฤทธิ์มากนะฮะ
คน ใช่
จะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนกลัว
แดงไว้ก่อนแดงไหน
แดงเอาเนี่ยแดงนี้เลยวันนี้
<chuckles> แดงนี้เลยนะ
สีให้กับทางสปอนเซอร์เลยนะคะ วันนี้นะคะ
อืม
ขอขอบคุณลูกค้าใจดีของเรานะคะ AminoMOF ค่ะ
เย้
ได้ยินคำว่าอะมิโน ก็คือกรดอะมิโนที่เรารู้จักกันนะคะ
ใช่
มันมีอยู่ เก้า ชนิดอันนี้ตัว
อืม
AminoMOF MOF อันนี้มาจากคำว่า move เล่นคำก็คือ
อือฮึ อืม
AminoMOF อันนี้เป็นผงชงน้ำรส mixed berry ข้างในจะมีกรดอะมิโน เก้า ชนิด เหมาะกับคนที่ดื่มนะคะ
อืม
อายุต้องเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไป
ใช่ คุณเติร์ดก็เลยเลือกผมมา ก็คือมีสอง choice เท่านั้นก็คือไม่พี่จีก็อัดนะฮะ ที่จะได้ผลิตภัณฑ์นี้ แต่พอดีเป็นอายิโนโมโตะก็เลยแบบว่าเป็นอัดเลย
เออ พอเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นซึ่งเขาบอกว่าเหมาะกับ
ญี่ปุ่นอ่า
สี่สิบ ปีขึ้นไปไม่ได้แปลว่า
อืม
สี่สิบ กว่านะคะสี่สิบ
ครับ
ปีขึ้นไปแปลว่า
ตั้งแต่สี่สิบ
เออแล้วก็ยังมี ห้าสิบ หกสิบก็ได้เช่นกัน
สิบ เช่นกันนะฮะ
พี่อัดมองตาลิบๆแล้วบอกว่าทำไมมึงเน้นจัง
เหมือนกัน ใช่เออ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าก็ต้องบอกเด็กรุ่นหลังไว้อย่าง
อืม
FAROSE สี่สิบหรือยังฮะ
สี่สองสี่สอง
<laughs> อ๋อก็ต้องกินได้แล้วใช่ไหมฮะ เพราะเราก็จะรู้แล้วว่า
ไม่ไม่แก้หนูหน่อยหรอสี่สองไม่ใช่อะ
เอา เอาจริงเอา
แก้แก้นิดนึงแก้
เอาไม่ใช่เหรอ
แก้นิดนึง
เอาก็ ก็ ก็สมน้ำสมเนื้อว่า สี่สิบสอง
อ่ะที่ต้องเป็นอายุ สี่สิบ ขึ้นไปเหมาะคุณเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อืม <coughs>
เพราะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อเรามันก็จะไม่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นตัวกรดอะมิโนตัวนี้เวลาชงน้ำดื่มเข้าไปมันก็ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อซึ่งมันจำเป็น
ใช่ เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ใช่แต่ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ
เวลาเวลาอายุมากขึ้น ใช่
แล้วก็อีกอันนึงผู้สูงวัยกินอาหารได้น้อยลง
ทำไมคะ
ก็ด้วยวัยอะฮะ การย่อยยากหรืออะไรเนี่ยก็จะเกิดขึ้น
จริงเหรอมันบางอย่างที่เคยกินได้
ที่เคยกินได้เยอะๆ บุฟเฟ่นี่คือตอนนี้แบบว่าไม่ได้แล้วนะฮะ
จริงเหรอพี่หาดแล้วเวลาน้องๆชวนไปทำไงอ่ะ
ไม่คุ้มใช่ เออ ก็ต้องหาเด็กๆไปด้วยเป็นเพื่อน
อ่าคุ้ม
เพื่อให้เด็กๆกินแล้วเราก็นั่งดู นั่งดูเด็กกิน
เอ็นดูมากเลยอ่ะ
เออเราก็เลยคบเด็กเยอะนะฮะ ที่เวลาไปเห็นมีน้องๆอะไรเต็มไปหมดนี่เพราะว่าเป็นเพื่อนกินทั้งนั้น ตอนเนี้ย
อ้าวมันกินเหรอ
เออ อายุอายุตอนเนี้ยเพื่อนตายหาง่ายค่ะ เพื่อนกินหายาก เพื่อนตายตุยกันไปหมดเลยนะฮะ แต่ว่าเพื่อนที่จะไปกินข้าวด้วยนี่ไม่มีนะฮะ
ใน AminoMOF นะคะจะมีกรดอะมิโนลิวซีนมากถึง หนึ่งพันสองร้อยมิลลิกรัม
อืม
อันนี้เป็นเทคโนโลยีการผลิตจากญี่ปุ่นนะคะลิขสิทธิ์เดียวที่ AminoMOF ได้มาเป็นของอายิโนโมโตะ
ใช่ ใช่นะ
และวันนี้นะคะ AminoMOF นะคะเข้าแบบแพงค่ะ
เย้ อืม
ไม่ค่อยได้ออกกล้องเลย
นี่
<laughs> อันนี้ก็ได้แบบ อู้ เห็นไหมฮะ อันนี้ต้องตัดภาพ
อุ้ยดูสีสิ
อ๋อ
อ่ะให้พี่อัดก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เขาเขียนว่าเวลาทานให้ทานทีเดียว
หมายความว่าไงฮะ
ให้หมดเลยเหมือน
อ๋อกรุ๊ปเดียว
กรึบเดียว
ใช่อย่า
อ๋ออิกิ
อย่าแบบจิบวางจิบวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ๋อ
แน่
ปกติพวกเครื่องดื่มเสริมอย่างเงี้ย มันจะเป็น
อ่า
เอ่อ มีส่วนผสมของนมใช่ไหมแต่นี่ไม่
เออ
ไม่เป็นนมเพื่อให้แบบว่า เอ่อ ไม่อิ่มท้อง
จะได้กินข้าวได
จะได้กินข้าว้ได้นะฮะ
นะคะแล้วก็ตัวนี้จะมันดูดซึมง่ายด้วย
อืม Cheers
สีคุ้นๆไหมครับ
อืมกินง่ายจริงๆรสชาติดี
อืม รู้สึกได้ถึงมวลกล้ามเนื้อ
<laughs>
อ่าขอขอบคุณ AminoMOF นะคะ ฟื้นฟูความฟิตได้ทุก move ด้วย AminoMOF ค่ะ อืม AminoMOF นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของอายิโนโมโตะซึ่งเป็นแบรนด์ที่คนไทยคุ้นเคยกันมาอย่างดี
ใช่แล้ว
ยาวนานมาก
แล้วก็กลายเป็นคำสามานยนาม
เราเรียกสิ่งนั้นไปแล้วอ่า
เอ่อว่าผงชูรสว่าอายิโนโมโตะอืม
เออแต่นี้ product เขาไม่ได้มีแค่ตัวผงชูรสอย่างเดียว
ใช่นะครับมีผลเอ่อ product ที่เกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยมากมายหลายอย่างนะฮะแต่เรามาดูก่อนว่าคำว่าอายิโนโมโตะเนี่ยแปลว่าอะไร
อืม อืม อ๋อใช่
อืม
มันต้องมีความหมาย
ใช่
ค่ะ
เอ่อเอ่อเราจะได้ยินสโลแกนเก่าๆโบราณหน่อยนะฮะคนที่อายุต้อง สี่สิบ อัพขึ้นไปที่เป็น target ของ
<laughs>
AminoMOF จะรู้ว่าเอ่อสมัยก่อนเอ่อ
อืม
tagline ของอายิโนโมโตะเขาจะเป็นว่าเอ่อต้นตอของความอร่อยนะฮะต้นตำรับของความอร่อยอย่างเงี้ยเอ่ออายิโนโมโตะเนี่ยความหมายมาแปลว่าต้นตอของรสชาตินะฮะอืมอาจิแปลว่ารสชาติแล้วก็โนะเป็นคำเชื่อมแปลว่าของแล้วก็โมโตะนะฮะแปลว่าต้นตอก็เป็นต้นตอของรสชาติ
อ่า อื ม อ๋อเวลาเวลาแปลกลับเหรอฮะ
ใช่ครับเออภาษาญี่ปุ่นเนี่ยโดยโดยคำเอ่อเวลาแปลเราจะต้องแปลกลับนะฮะอืมต้นเอ่อต้นตอของรสชาติทีเนี้ยเคยชินกับคำว่าอาจิเนี่ยเวลาเขียนเป็นตัวจีนคันจิเนี่ยมันอ่านได้อีกอันหนึ่งว่ามิ
อ๋อ อ๋อ ฮะทำไมมันอ่านต่างกันขนาดนั้นนะ
อืม เออมันจะมีวิธีการอ่านของตัวคันจิในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะอ่านแบบเอ่อตัวแบบญี่ปุ่น
ค่ะ
กับแบบจีน
อ่า
แต่ทีนี้ถ้าเป็นคำผสมที่เป็นคำจีนเหมือนคำสันสกฤตหรือบาลีในไทยที่เป็นคำยากเนี่ยเขาก็จะใช้คำอ่านแบบจีนทีเนี้ยคุ้นชินไหมเวลาเราพูดถึงรสชาติแล้วเคยสอนไปแล้วคำว่ามิ
มิ
มามิ
อูมามิอะถูกต้องเอ่ออันเนี้ยนะแต่ว่าในรายการที่เราเคยสอนไปแล้วที่ทั้งคุณสมสวยคุณเพชรพราวทุกคนแล้วก็พี่ฟ้าเองก็ใช้คำนี้แล้วก็ติดชาว
มิ
บิมิ
ช่อง
บิมีบิมี
บีหมี่ถูกต้องฮะเออบีเราก็เคยสอนไปแล้วแปลว่าสวย
อืมอืม
มิก็แปลว่ารสชาติบีหมี่ก็แปลว่ารสชาติที่สวยก็แปลว่ารสอร่อยนะฮะเพราะฉะนั้นมิหรืออาจิก็คือตัวคำคำเดียวกัน
อืม อร่อย อ่า
อืมน้องอ่าอย่างที่บอกอูมามิอย่างเงี้ยฮะแล้วก็หรือว่าคำว่าคันมิที่แปลว่าคันมินี่ฟังดีๆนะฮะคันมิไม่ใช่คำถามประโยคคำถาม
<laughs> แล้วก็ไม่ใช่การบอกอาการด้วย
เออเออเป็นคำนามนะฮะแปลว่าเอ่อรสชาติหวานนะฮะเออแล้วก็จะไปหมายถึงขนมหรือผลไม้ก็ได้ที่อาหารที่มีรสหวานเขาก็จะเรียกคัมมิคัมมิคัมมิอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> อ๋อ อ๋อต่อยอดมาจากตอนบีมีเดซัวอ๋อ
อืม ใช่ เราจะเป็นต่อยอดไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ทุกท่านสามารถสอบเอ่อวัดระดับความรู้ภาษาญี่ปุ่นได้
เออ
<laughs> ไปในตัวนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นตัวเดียวกันนะคะอ่านแบบญี่ปุ่นก็อ่านว่าแต่ถ้าอ่านแบบจีนก็จะอ่านว่า
ครับ อาจิ มิ
ซึ่งอันเดียวกับบิมิตัวนั้นอ่าคามิคามิอูมามินี่ก็ใช่
บีมิตัวนั้นครับอืม อืม อูมามิก็ใช่นะฮะอืม
อ๋อ
มีคำหนึ่งที่เราจะสอนนะฮะเนื่องจากว่าอามิเอ่อ
ค่ะ
AminoMOF นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องการเคลื่อนไหวว่าเมื่อดื่มแล้วเราจะทำให้เคลื่อนไหวได้ดี
เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วฟิตอ่า
อืม ภาษาญี่ปุ่นคำว่าเคลื่อนไหวคือใช้คำว่าอุโกกุ
อูโกกุ
นะฮะแล้วก็ตัวจีนก็เช่นเดียวกันนะฮะเอ่อคำว่าอุโกกุเนี่ยนอกจากอ่านว่าอุโกะนะฮะได้แล้วก็อ่านแบบจีนก็จะอ่านว่าโดได้ด้วยอืมเพราะฉะนั้นเวลาคำอะไรที่เป็นคำผสมที่จะแปลว่าเคลื่อนไหวทั้งหมดเนี่ยเอ่อก็จะใส่คำว่าโดลงไปอาทิเช่นอุนโด
ก็จะใส่คำนี้ลงไป เช่น แปลว่า
แปลว่าออกกำลังกาย
อ๋อ
เหมือนภาษาเกาหลีเลย
เออใช
เกาหลีแปลว่าอะไร
่
อุนดง
แปลว่า
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
หรอ
อุนดง
เออ แล้วก็อย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นนะฮะมีคำว่าจิอย่างเงี้ยฮะจิจิบุนแปลว่าตัวเองแล้วเอาคำว่าจิตัวนั้นนะฮะมาต่อกับคำว่าโดให้พี่พี่ฟ้าถ่ายว่าจิโดแปลว่าอะไร
อ๋อ อ่า ฉันโดฉัน
<laughs> ฉัน
ฉันออกกำลังเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่จิแปลว่าด้วยตัวเองโด
ตัวตัวเอง แปลว่ากำลังเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหว ใกล้เคียง
อัตโนมัติเหรอ
ถูกต้องโอ้พี่ฟ้าเก่งมาก
จริงปะเนี่ย
แปลว่าอัตโนมัติ
เก่ง
ทำไมเดาได้อะ
เดาเดาจากอะไรที่มันแบบเพราะอัตโนมันเดาจากคำว่าอัตโนมัติ automatic อะแบบว่ามัน
เออ ใช่
มันทำด้วยตัวเอง
อืม
อ๋อ
อืมแล้วก็ถ้าเกิดเนี่ยคำว่าจีโดที่บอกอัตโนมัติเนี่ยไปบวกกับคำว่าฉะหรือคุรุมะคุรุมะคุรุมะอ่านแบบญี่ปุ่นฉะอ่านแบบจีนที่แปลว่ารถ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึเอ่อถ้าจิโดฉะคืออะไร
ขออีกทีได้ไหมคะขอ
จิโดที่แปลว่าอัตโนมัติแล้วก็ฉะที่แปลว่ารถคุรุเนี่ยฮะจิโดฉะ
อ่า ก็คือเป็น automobile เหรอ
ถูกต้องก็คือรถยนต์
ก็คือก็คือรถ อ่า
อืมเมื่อก่อนนี้คือฉะอะไรก็ตามเนี่ยก็แปลว่ารถอะไรที่เป็นเทียมรถมีล้อเนี่ยก็ใช้ฉะบ้าฉะก็คือ
ค่ะ รถม้า
รถม้ากิวที่แปลว่าเอ่อวากิว
วัว
วัวกิวฉะ
รถเทียมวัว
รถเทียมวัวอย่างเงี้ยฮะอ๋อ
อ๋อแล้วพอจีโดชะก็คือ
จิโดฉะ
รถที่มันแล่นด้วยตัวเอง
ใช่ก็เป็นอัตเอ่ออัตโนมัติพอมันมีคำใหม่ที่ต้องสร้างขึ้นมาส่วนใหญ่เขาจะใช้ตัวคันจิเหมือนภาษาไทยอะคำศัพท์บัญญัติชอบใช้คำบาลีสันสกฤตใช่ไหมฮะญี่ปุ่นก็เหมือนกันชอบใช้ตัวจีนเนี่ยมาเอ่อสร้างคำใหม่เมื่อมันมีเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะ
อืม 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 เพราะฉะนั้นเวลาไปญี่ปุ่นคำว่าจีโดอยู่ข้างๆก็คือแปลว่ามันเป็นอัตโนมัติอ
อืม อัอัตโนมัติอืมอะไรก็ตามที่เป็นืเอ่อจีโดจีโดทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยฮะอืม
ม
อัตโนมัติบ้างอัตโนมือบ้าง
มา
เออ <laughs> อัตโนมือจะมันกว่า
โอ้ย
<laughs> ผู้มีประสบการณ์นะกรุงโตเกียวค่ะเชิญค่ะ
อืม
อุ๊ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
รอบนี้ไปเก็บประสบการณ์อีกหนึ่งรอบค่ะ
เออแล้วแล้วต้องทำ PowerPoint มารายงานในครั้งหน้านะฮะในนักศึกษา
ได้เลยค่ะเดี๋ยวมีถ่ายทอดกรอบจากกรุงโตเกียวค่ะ
<laughs>
อุ๊ยเราควรทำ Facebook Live ใน ไอ จี หรืออะไรอย่างนี้
นี่ชาวช่องที่ดูกันไปคิดว่าเราพูดกันเล่นๆคุยกันสอนศัพท์อะไรนี่เขาชอบมากมานั่งจดศัพท์ญี่ปุ่นแล้วเอาไปใช้จริงนอกจากใช้จริงแคปหน้าแชทมาส่งพี่อัดค่ะหนูตอบเข้าไปแบบนี้
จริงอันนี้เออ ใช่
<laughs> มีการอย่างนี้ด้วย
เช็คเช็คตรวจสอบแต่ว่าสมสวยนี่เป็นเออเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีมากในการเรียนภาษาภาษาญี่ปุ่นจากรายการ
อ่า
FAROSE แล้วก็นำไปใช้จริงและได้ผลจริง
เนอะ
เราต้องปรบมือให้คนนี้เอาไปใช้นะจีโดคำว่าจีโด
เออ
อุนโดก็ได้นะเวลาถามอ้อมๆอุนโดชิมัสกา
แปลว่า
แปลว่าเรามาออกกำลังกายกันไหม
อา
ชิมัสกาชอบ
เออ หรืออีเออ
โดชิมัสกา
ออกกำลังกายใช่อุโกกุ
เรียนพิมพ์ดีดเรียนพิมพ์ดีดญี่ปุ่นค่ะ
มูฟเอ่อโดทั้งหลายแหละ
เห็นไหมเป็นรายการที่มีคุณูปการต่อกระเทยอืม
มีคุณูปการมากเลยนะฮะเอ่อทั้งชายจริงหญิงแท้ก็ได้นะฮะนำไปใช้กันได้นะฮะสำหรับเอ่อใครที่แบบว่าต้องอุนโดบ่อยๆในวัยสี่สิบอัพไปแล้วก็ดื่ม
อืม อืม
AminoMOF เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ
เออ
อุ้ยลูกค้ารักมากแน่เลยเนี่ย
เออ เพราะจะอุนโดเฉยโดยไม่มีกล้ามเนื้อไม่ได้ไงมันต้องมีเสริมกรดอะมิโน
ไม่ได้นะกรดอะมิโนจะต้องด้วยด้วยเอ่อเมื่อดื่มกรดอะมิโนแล้วต้องเสริมสร้างด้วยการ
อืม อืม
ออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะฮะ
นะฮะ น้องๆกันนี้ก็เลยบอกพ่อแม่ว่าซื้อมากินนะ AminoMOF แต่ไม่ให้พ่อแม่มาดูรายการนี้เพราะกลัวว่าจะให้ลูกเลิกดู
อืม <laughs>
<laughs> พร้อมฟังนิทานปรัมปราจากฝั่งญี่ปุ่น
อืม อืมเรามีเทพปกรณัมมีตำนานอะไรเนี่ยตำนานเรื่องที่จะเล่าเรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ไม่แก่ไม่ตาย
ค่ะ อืม โอ
อืม้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสาเหตุอะไรที่ไม่แก่ไม่ตายแล้วตำนานนี้เอ่อมีอยู่ทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย
อืม
นะฮะเอ่อชื่อตำนานนะฮะยาโอบิคุนิอืมเอ่อบิคุนิเนี่ยแปลว่าคนใกล้ตัวพี่ ฝ่าบิคุนิ
ฮะ
แปลว่านางชีแก่ๆ มีรายการนี้ด้วยนี่เสน่ห์นางชีแต่ไม่แก่ใช่ไหมฮะ เราใช้คำว่าบิคุนิก็ได้
บิกุนิ
เอ่อบิคุนิแปลว่านางชีแต่บิคุนิมันจะเป็นคำโบราณหน่อยนะคำปัจจุบันเขาก็จะใช้อามาซังอะไรอย่างเงี้ยที่แปลว่าเออนางชีทีเนี้ยเอ่อบิคุนิเอ่อต้องเป็นนางชีแล้วก็มีอายุเยอะทีเนี้ย
อ่า อืม
เอ่อยาโอะแปลว่าอะไรเนี่ยตอนที่เราทำเอ่อเล่าเรื่องปการนามต่างๆเนี่ยเอ่อเอ่อจะมีคำว่ายาโอะสำหรับตัวเทพเจ้าที่มีเยอะแยะเนี่ยเอ่อยาโอะแปลว่ามากมาย
อืม
เอ่อเอ่อเหลือหลายแล้วก็น่าเอ่อน่าน่าน่าตลกมากนะฮะยาโอะก็จะเขียนด้วยตัวแปดแล้วก็ตัวร้อยคือแปดร้อย
อืม
เอ่อใช้คำว่าแปดร้อยเนี่ยเอ่อแปลว่าเอ่อเยอะมากมายแล้วก็คำว่ายาโอะเนี่ยเอ่อไปอยู่ในคำว่านี้ด้วยฮะยาโอยาซังยาโอยะเอ่อแปลว่าร้านขายยาโอะให้ทายว่าร้านขายยาโอะนี่คือร้านอะไร
เยอะ เหมือนขายของหลากหลายอ่ะของขายของชำ
เออ ไม่ใช่แปลว่าร้านขายผัก
อ๋อเพราะ
เออเนื่องจากว่ามีผักมากมายหลากหลายเลยเวลาเอามาขายมันก็จะเห็นว่ามีความหลากหลาย
ผักมันมีหลากหลาย อ
แล้วต้นทานนี้อ่าพี่ฟ้าน่าจะเกิดทันเพราะเรารุ่นใกล้ๆกัน
ืม
คำว่าเยาฮัน
เยาฮัน
อุ๊ยพี่ฟ้าเกิดไม่ทันเหรอ
โจฮันเหรอฮะจอห์นเยาฮัน
ฮะเยาเยาฮัน
เยาฮัน
ชื่อห้าง ที่สิเอ่อที่แยกพระรามเก้า
อ๋อไม่ทันค่ะ
อ๋อไม่ทันอุ๊ยตายแล้วรีบนั่งเลย
อันนี้ยุคเดอะพาเลสยุค
ฟอร์จูนเหรอคะฟอร์จูน
ยุคเดอะพาเลส
<coughs> ที่เป็นฟอร์จูนปัจจุบันเนี่ยฮะเอ่อยุคยุคยุคหลังเดอะพาเลสแล้ว <laughs> ถ้ายุคเดอะพาเลสตรงนั้นยังเป็นตำหนักไทยอยู่นะฮะเออ
อ๋อ โอเค อ๋อ
โห
ที่ที่ตอนนี้เป็นห้างฟอร์จูนอยู่ตอนนั้นเมื่อเอ่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกตอนแรกเริ่มเดิมทีเป็นตึกขึ้นมาเป็นห้างเยาฮัน
อ๋อ
นะฮะห้างเยาฮันก็คือตัวเอ่อเขาก็ว่ากันว่าเอาชีวิตของสงครามชีวิตโอชินที่เป็นละครนะฮะเอ่อเรื่องดังของญี่ปุ่นเนี่ยที่จะเอาชีวิตของโอชินเนี่ยมาแล้วโอชินเขาก็เริ่มจากร้านขายผักเยายะ แล้วก็มาสู่ห้างสรรพสินค้าก็เลยชื่อเยาฮันนะฮะอืม
อ๋อ
ขายของหลากหลาย
ขายของหลากหลายแต่ว่าเยายะเนี่ยก็เป็นคำที่ว่าเห็นว่ามันมีความเยอะแยะหลากหลายเต็มไปหมดเนี่ย
เพราะฉะนั้นปัจจุบันไปตามหาห้างเยาฮันไม่มีแล้วนะคะปัจจุบันมันคือ
ไม่มีแล้วนะฮะ
Fortune Tower อ๋อ
Fortune Tower ทีเนี้ยเราก็มาพูดถึงว่ายาโอบิคุนิก็เลยแปลว่าเอ่อตัวเอ่อนางชีแก่ๆผู้ที่มีอายุแบบว่าแปดร้อยปีก็ได้หรือมีอายุยืนก็ได้
อ๋อแสดงว่า แสดงว่ายาโอะที่ว่าเนี่ยขยายในเชิงของอายุ
ขยายในเชิงอายุนะฮะที่แปลว่ามากมายอสงไขยอย่างเงี้ย
อ๋อ นางชีอายุยืนอ่า
นางชีอายุยืนนะฮะเอ่อเป็นตำนานที่เขาบอกว่าต้นทานอยู่ที่จังหวัดฟุกุอินะฮะในเมืองโอบามะ แล้วก็คำ
บารักโอบามาเอ้า
ใช่นี่ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งว่ามันจริงๆเขียนว่าโอบามะเนี่ยแปลว่าตัวหาดทรายเล็กๆแต่ว่าเวลามันไปพ้องกับชื่อบารักโอบามาแล้วปีที่บารักโอบามาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีเมืองนี้เขาเฉลิมฉลองกันใหญ่แล้วก็พยายามที่จะโปรโมท พี อาร์ เมืองให้มีคนมาท่องเที่ยว
ว่า ด้วย
ว่าเป็นเมืองโอบามานะอะไรอย่างเงี้ย
นะฉันนะฉันนะ
แล้วก็จะมีคนญี่ปุ่นที่ไปท่องเที่ยวเพื่อที่จะไปเอาตั๋วรถไฟว่าว่าให้ว่าว่ามีเขียนชื่อว่าโอบามาอยู่เนี่ย
อุ๊ยอันนี้ดีอ่ะ
เออเป็นแบบว่าเขาเรียกเป็นเป็นตัวเออเป็น ของที่ระลึกนะในปีที่บารักโอบามาได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะฮะ
อ๋อ ซึ่งความจริงคือไม่เกี่ยวอะไรกันเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรแค่พ้องเสียงเออชาวเมืองโอบามาก็เลยเอาด้วย
ชาวเมืองโอบามาก็เอาด้วย
คนญี่ปุ่นก็อยากจะ
เลย จะเชื่อม
ช่างเชื่อม <laughs> จังหวัดนี้เป็นต้นกำเนิด
ช่างเชื่อมาก
ของตำนานนี้แต่จริงๆแล้วตำนานนี้เนี่ยมีเล่าไปทั่วประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะเราก็จะพูดถึงว่าในเมืองเนี่ยโอบามะเนี่ยเอ่อเมื่อก่อนสมัยก่อนคริสตศักราชเจ็ดร้อยกว่าๆเจ็ดร้อยหกสิบกว่าเนี่ยเขาก็บอกมีเศรษฐีนะฮะอยู่ในเมืองโอบามะเนี่ยแล้วก็เกิดพายุแต่ก็อยากเอาเรือออกไปเล่น
ของตำนานนี้อ่า อืม
ว่าจะโต้พายุเอ่อมิใหญ่นะฮะข้าทาสบริวารคนรับใช้ก็บอกว่าอย่าไปเลยอันตรายก็ไม่เชื่อก็ออกเรือไปเพราะบอกว่าเออสำหรับฉันไม่เป็นไรหรอกเรือจะปลอดภัยปรากฏว่าออกไปเรือก็อับปางลง
อ่า อืม
แล้วเขาก็จมลงไปในทะเลพอตื่นขึ้นมาขึ้นมานะฮะตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในปราสาทราชวังนะฮะสวยงามในปราสาทราชวังอันเนี้ยเขาก็คิดว่ามันเป็นส่วนที่อยู่ระหว่างยมโลกกับโลกมนุษย์
อืม อืม
แล้วเขาก็มีเรื่องเล่าว่าพระราชาเมืองนี้จะเป็นคนคอยชี้ว่าคนนี้จะไปอยู่ที่ไหนยมโลกตรงจุดไหนเขาก็เรียกว่าปราสาทมังกรที่อยู่ใต้ทะเล
เพื่อทำหน้าที่คัดคนเนี่ยเหรอคะ
คัดคนแต่จริงๆเขาก็บอกว่าเวลาคนหายไป เหมือนเมืองลับแลตำนานในเมืองลับแลไทยก็จะไปพบที่ตรงนี้แล้วก็จะมีสาวงามแล้วสาวงามก็จะคอยต้อนรับอย่างดีก็ต้อนรับเศรษฐีคนนี้อย่างดีมีอาหารนะฮะอุ้ยตระการตามากมายนะฮะน่าอร่อยบิหมี่มากๆนะฮะกินบอกอาหารที่ไม่เคยเห็นบนโลกมนุษย์แล้วแสนอร่อยระหว่างที่เศรษฐีกินอยู่เศรษฐีก็ได้ยินเสียงกรีดร้องนะฮะมาจากไกลๆในครัวนะ
อืม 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 ขอเสียงกรีดร้องค่ะ
เออเดี๋ยวเราจะมาเฉลยว่าเสียงกรีดร้องนี้เป็นเสียงกรีดร้องของอะไรอืม
อา เออ
เสร็จปุ๊บเอ่อพอกินอิ่มหนำสำราญแล้วพระราชาก็ออกมาของเมืองนั้นเอ่อเศรษฐีก็นึกในใจว่าเอาตายหาต้องตุยแล้วแน่ๆเอ่อต้องถูกกำหนดแล้วว่าไปอยู่ที่ไหนปรากฏพระราชาชวนให้อยู่ที่ปราสาทแห่งนี้
โอ้ อยู่ต่อ
เอ่อเนื่องจากว่าลูกสาวที่ออกมาต้อนรับเกิดชอบพอเศรษฐีมีจิตปฏิพัทธ์นะฮะแต่เศรษฐก็ชวนเศรษฐีอยู่แต่เศรษฐีไม่ได้เพราะว่าเศรษฐีมีลูกสาวอยู่คนหนึ่งอายุอยู่สิบแปดบอกว่าไม่ได้ลูกสาวยังไม่ออกเรือนเลยเป็นห่วงลูกสาวต้องไปดูแล้วก็ให้ลูกสาวออกเรือนก่อนนะฮะ
มีจิตปฏิพัทธ์โอ๊ย ขอกลับไปดูก่อน
ขอกลับไปดูก่อนเอ่อพระราชาเมืองนั้นก็เลยบอกว่าอ่ะก็ได้แต่ก่อนไปเขาก็เลยให้ของเอ่อที่ระลึกนะฮะเอ่อใส่เข้าไปเป็นห่อเนื้อนะฮะเอ่อใส่ว่าเอาเนี้ยไปด้วยแล้วก็เศรษฐีก็สลบตื่นมาทีอยู่บนชายหาดแล้วนะฮะรอบข้างก็มีชาวบ้านกับครอบครัวลูกสาวก็มาคุณพ่อเป็นอะไรไหมคะ
อา โอ้
เศรษฐีก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยตัวเองคงสลบแล้วก็ฝันไปในน้ำแล้วก็เกยตื้นแต่ปรากฏว่าตอนยันกายลุกขึ้นมาอีห่อเนื้อที่ใส่เข้ามาเนี่ย
ติดมาด้วย
ตกลงมาก็พระเศรษฐีก็เลยคิดว่า
ไม่ใช่ฝัน
ไม่ใช่ฝันอันนี้เรื่องจริงเศรษฐีก็ไม่กล้าเล่าให้ใครฟังว่า
อืม
ได้ไปพบที่เมืองใต้บาดาลเรียบร้อยแล้ว
ใช่ เดี๋ยวบอกใครเขาหาว่าเป็น Barbara เนาะอืม
อืม อ๋อก็เลยเอาเนื้อเนี่ยไปซ่อนไว้ใต้ถุนบ้านนะฮะแต่แม่ลูกสาวเห็นว่าเอ๊ะ
อืม
พ่อทำอะไรหกลงมาแล้วก็เอ่อเอาไปซ่อนที่ไหนลูกสาวเห็นโดยบังเอิญนะลูกสาวก็เลยไปเปิดดูก็เป็นเปิดห่อแก้ห่อมาอุ้ยเป็นเนื้อแบบว่าเนื้อเด้งดึงนะฮะเป็นสีประกายรุ้งน่ากินมากลูกสาวก็เลยเจียนจะมากินนิดนึง
กินของจากเมืองนั้น
อร่อยมาก ใช่อร่อยมากตายแล้วฉันไม่เคยกินเนื้ออะไรอร่อยมากกินเพลินนะฮะกินจนหมด
เอไฟเอไฟ อุ๊ย
อืมแล้วพอกินจนหมดไปจู่ๆนะฮะก็เหมือนว่าร่างกายเกิดอะไรขึ้น ซืดแบบฟืดขึ้นมาสั่นไปทั้งร่างกายบูสต์ขึ้นมาแล้วปรากฏว่าจากอายุสิบแปดที่หน้าตาดูสาวสวยสดใสแล้วหน้าเยาว์วัยลงไปอีกจนดูเหมือนเด็กสาวอายุสิบหก
เปล่า
โอ้โฮ
ก็เลยค้นพบว่าอ๋อไอ้ที่ตัวเองกินเข้าไปนี้เนี่ยเออมันต้องเป็นเนื้ออะไรพิเศษที่ทำให้เออเยาว์เออเยาว์วัยลง
ของทิพย์เหรอ?
ของทิพย์ก็เลยแอบไปถามพ่อพ่อก็เลยแบบว่าเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพ่อไปในเมืองใต้บาดาลเขาให้เนื้อมาและเนื้อนั้นคือเนื้ออะไรรู้ไหมกินแล้วไม่แก่ไม่เฒ่าไม่ตาย
เนื้อวาฬเหรอคะ?
เนื้อเต่า
ใกล้ใกล้ใกล้อีกแล้ว
เนื้อเงือก
โอ้ยพี่ฟ้าถูกต้องเนื้อนางเงือก
แอเรียลแอ
แอเรียล
เออ
เรียล
กรีดร้องอีกครั้งหนึ่งซิเมื่อกี้ เสียงกรีดร้องที่ได้ยินเมื่อ
คือไปฆ่าเงือก
โดนเชือดเหรอคะ
เอ่อเอาเงือกมาฆ่าแล้วก็เอาเนื้อเนี่ย
ว้า ย
ให้เศรษฐีห่อกลับขึ้นมาแล้วก็กิน
Look at this stuff.
นี่ นี่ไง Up where they walk up where they run เนี่ย
<laughs>
up where they stay all day in the sun แต่ว่ากินเนื้อเงือกเข้าไป
ว้าย
อืมก็เลยเกิดตำนานที่ญี่ปุ่นว่าถ้าใครกินเนื้อเงือกเนี่ยจะอายุยืนแล้วก็ไม่แก่ไม่เฒ่า
อื
เออก็เลยมีการอนุรักษ์พยูนกันขึ้นมา
ม
<laughs> เพราะว่าเออมี
อืม
พยูนคลายเงือก
คนไปแอบ
<laughs>
<laughs> พยูนคล้ายเงือกเพราะคนก็คิดว่าถ้ากินแล้วจะต้องอายุยืน
มิน่าคนญี่ปุ่นเข้า Starbucks เยอะมาก
อืม
ไปกินกาแฟเงือก ไปกินกาแฟเงือก
อยากให้ตัวเองดูแบบเยาว์วัยโถฉันคิดมานานทำไมมันถึงดังที่นี่ได้อ๋อ
กินกาแฟเงือกก็เลยแบบเยาว์วัย อืมลูกสาวเนี่ยก็ไปแต่งงานนะฮะปรากฏว่าผัวก็ร่วงโรยไปเรื่อยๆนะฮะเริ่มจากว่าไปอยู่ชาวบ้านก็เป็นคู่ผัวตัวเมียไปได้สักพักหนึ่งนะฮะเออก็ลูกสาวเหรอลูกสาวน่ารักจังเลยเปล่าเมีย
ค่ะ เมีย
ไม่แก่เลย
จนกระทั่งผัวตาย
อืม
ผัวตายไม่พออ่ะลูกหลานก็ตายไปลูกหลานก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะอียายตัวเองแม่ตัวเองทำไมมันรู้สึกแปลกๆจังเลยอะว่าไม่แก่ไม่เฒ่า
อ๋อคือชีไม่ได้เป็นแบบว่าหน้าเด็กเฉยๆนะแต่ข้างในชีก็เด็กด้วย
อืม เด็กด้วยแล้วก็อายุยืนยาวไปจนกระทั่งตายหมดเธอก็เลยแต่งงานใหม่อืมแต่งงานเขาบอกมีผัวไปสามสิบเก้าคนนะในแต่ละตรงตำนานเออ
เคล็ดลับของการอายุยืนมันดีอย่างนี้เหรอ่
เออ ใช ก็มีผัวไปเรื่อยๆผัวไปเรื่อยแต่มันก็ไม่ได้ดีเออผัวผัวคนสุดท้ายเนี่ยของนางเนี่ยก็คือว่าเห็นว่านางไม่แก่ไม่เฒ่าก็เลยถามว่านางอายุเท่าไหร่แล้วก็บอกอุ้ยตกใจอายุว่าโอ้โหอายุแบบยืนยาวมากก็รู้สึกว่าขนลุกขนพองก็เลยเอาสมบัติทั้งบ้านที่ตอนที่นางหลับเนี่ยเอาสมบัติไปทั้งหมดเนี่ยนางก็เลยหมดตัวเพราะว่าผัวเนี่ยเอ่อเทไปหมดแล้วก็ขโมยไปหมดเลย
อ๋อเหรอ เอาแล้วอายุยืนมากไม่เรียนรู้อะไรเลย
ไม่เรียนรู้ฮะเออ
เอ้า
ก็
ก็เหมือนกับเทยไงโดนหลอกล่อก็ไม่เคยเรียนรู้ก็ให้เขาหอบไปเรื่อย
เออ เขาก็หอบฮะเป็นโรคหอบเออผู้ชายเป็นโรคหอบนะฮะ
ผู้ชายเป็นโรคหอบผู้ชายผู้ชายก็รักนะจุ๊บๆไง
เออ
เป็นโรคหอบเป็นโรคหอบอืม
เป็นโรคหอบหอบไป
อืม
หมดนางก็เลยแบบเศร้าใจทั้งหมดก็เลยปลงผม
อืม
บวชเป็นชีตั้งแต่บัดนั้นมา
อ๋อ
แต่ก็เป็นชีสวยสัก
อืมใช่เป็นชีสาวนะฮะก็เลยชื่อชื่อว่าเออ
ยาโอะ
เอ่อบิกุนิเนี่ยฮะยาวบิกุนิเออแล้วก็เอ่อทำไมมันถึงมีตำนานนี้ทั่วประเทศญี่ปุ่นนะฮะหลังจากนั้นเธอก็ไปจาริกแสวงบุญ
อ๋อเดิน
อืม
ทั่วประเทศเดินสายนะฮะก็เลยมีตำนานเรื่องเล่าเหล่านี้แต่นางแบบเป็นคนใจบุญมากด้วยความอายุยืนนะฮะพอไปถึงเมืองไหนก็เห็นวัดร้างวัดเสื่อมโทรมก็บูรณะวัดปฏิสังขรณ์นางมีเวลาในการบำรุงอยู่มากมายนี่
สาย
<laughs> อายุยืน
นางก็ อายุยืนนางก็ไปเรื่อยๆจนท้ายที่สุดกลับมายังบ้านเกิดเนี่ยที่เมืองโอบามะนะฮะแล้วก็มาอยู่ในวัดที่เมืองโอบามะแล้วจู่ๆวันหนึ่งนางก็รู้สึกว่าเออตายฉันอายุยืนฉันเบื่อจังเลยนะฮะนางก็เข้าถ้ำตรงในชายหาดเมืองโอบามะแล้วก็บอกว่าแล้วก็ปลูกต้นคาเมเลียต้นซึบากิไว้หน้า บอกว่าเมื่อต้นไม้เอ่อนี้โรยราไปเมื่อไหร่ก็ให้คิดเสียว่าฉันตายไปแล้ว และตอนที่นางเข้าไปในถ้ำนั้นนางอายุได้แปดร้อยปี
อ๋อ
อืมเขาก็เลยเชื่อกันว่าเอ่อนางตายไปอยู่ในถ้ำนั้นในตอนแปดอายุแปดร้อยปี แต่ก็ไม่ใช่ไม่ไม่แน่นะว่านางจริงๆอาจจะมีอายุมาถึงจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าอะไร
อาจจะยังอยู่
เพราะว่าต้นคาเมเลียซูบากินั้นเป็นต้นไม้ที่ไม่โรยรานะเขียวสดแล้วก็ฤดูหนาวก็
ต้นซึบากิอืม เชียงอยู่
ยังออกดอกสวยงาม
เป็นตอบเป็นดอกที่ชอบมากนะคะดอกคาเมเลียอืม
อืม ดอกคาเมเลียจะเป็นดอกไม้ที่ทนทานและเป็นดอกไม้ในฤดูหนาวด้วยแม้หิมะจะตกดอกคาเมเลียก็ยังบานอยู่ใช่ไหมฮะเออก็เลยคิดว่าเอ๊ะจริงๆแล้วหรือว่านางเนี่ยยังมีอายุยืนมาจนถึงปัจจุบันนี้
อืม อืม เหตุเพราะกินเนื้อเงือกนะเนี่ย
เนื้อเงือกใช่
ยาโอะบิคุนี
ยาโอบิคุนิและเราอาจจะไม่ต้องเหนื่อยแบบยาโอบิคุนินะฮะที่จะต้องเอ่อมีอายุยืนยาวเนี่ยแล้วต้องไปจาริกแสวงบุญต้องใช้ขาแรงกล้ามเนื้อเออเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่นะฮะอยากไปไหว้พระทำบุญนะฮะในตามที่ต่างๆไม่ว่าประเทศไทยหรือว่าจะไปดูเอ่อยาโอบิคุนิเพื่อจะไปอธิษฐานให้ตัวเองอายุยืนก็ตามจนถึงญี่ปุ่นนะฮะเราควรจะดื่ม
<laughs> เออ
AminoMOF ไปก่อนนะฮะ
เออทั้งนี้ทั้งนั้นคุณพ่อคุณแม่ของเราไม่ได้อยู่อายุยืนยาวเหมือนเหมือนนางชีที่กินเนื้อเงือกมาแปดร้อยปีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อก็จะหดลงสลายลงนะคะก็ต้องเพิ่มกรดอะมิโนเข้าไปเพื่อเพิ่มความฟิตในการเคลื่อนไหวด้วยกล้ามเนื้อนะคะ
ยาโอบิคุนิใช่อืม อืม อืม ใช่
อย่าลืม AminoMOF ค่ะ อย่าลืมนะคะ Ajinomoto AminoMOF กินแล้วก็ต้องออกกำลังกายเบาๆไปด้วยนะคะกินปุ๊บจะเพิ่มกล้ามเนื้อมันเป็นไปไม่ได้นะคะต้องออกกำลังกายด้วยมันเป็นตัวเสริมในหนึ่งกล่องที่เราเห็นนะคะเปิดออกมาจะมีสิบห้าซองหนึ่งกล่องนี้จะราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทซื้อได้ทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกช่องทางนะคะแล้วก็พิเศษสำหรับชาวช่อง
ใช่ เป็นไม่ได้อืม อืม
ชาวช่องเราต้องมีส่วนลดพิเศษด้วยนะคะใส่โค้ดเวลาซื้อออนไลน์นะใส่โค้ดอาจิโนะอาจิโนะอาจิโนโมโตะนะคะ
อืม
อาจิโนะต่อด้วย เอฟ อาร์ แล้วก็สามสิบนะคะ
อืม
ลดไปเลยสามสิบที่ว่าคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ค่ะ
้ นึกว่าเฉลยอายุพี่ฟ้าว่าอายุสามสิบ
ชาวช่อง <laughs> ยี่สิบเจ็ดพี่อาร์ต
อุ้ยถ้าพี่ฟ้ายี่สิบเจ็ดเราก็สามสองเองนะ
ใส่โค้ด อาชิโน เอฟ อาร์ สามสิบ นี้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมศกนี้
<laughs> นะฮะรีบซื้อกันไป
นะคะ รีบซื้อเอาไว้ทานเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เป็นของขวัญก็ได้น่ารักๆนะคะ
ใช่ อืมอืม
เอาล่ะช่างเชื่อวันนี้นะคะขอบคุณชาวช่องทุกท่านนะคะติดตามมาตลอดแล้วก็ฝาก ไอ จี ไอ จี ช่องนะคะ FAROSE Studio ตอนนี้พยายามเกณฑ์คนกันเข้าไปข้างในนั้นก็จะมีมีคลิป
อืม เรื่องราวต่างๆนะสนุกสนาน
เอามาให้ดูนะคะพี่อัดก็จะไปสอนภาษาญี่ปุ่นเป็นศัพท์พิเศษศัพท์พิเศษ
อืมบ้างนะฮะ <laughs>
ฝากตาม ไอ จี นะคะและที่สำคัญอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นนะคะวันที่หกเมษายนนี้จะเปิดขายบัตรนะคะสำหรับฟาราทอล์กนะคะเออ
อืม อู้ ต้องรีบกดจองมาก
นะคะไทยทิเก็ตเมเจอร์เข้าไปศึกษาวิธีการจองก็ขอเป็นกำลังใจให้จองให้ได้ทันกันทุกท่านนะคะและสำหรับชาวสตูวันนี้นะคะมีน้องออมติดลิฟต์นะคะมีน้องไม้นะคะมีน้องจูนนะคะมีน้องไม้
อืม
เซเลอร์วีนัสคุณแพทพราวและ
สมสวยวีว่าคาวาอีเดสค่ะ
สมสวยกลับมาแล้วนะฮะ สมสวยคาวาอี้ไม่พอบิบิด้วยนะฮะสมสวย
อ๋อ ช่างเชื่อมกลับมาใหม่ในโอกาสหน้านะคะ เมื่อมีโอกาสมีอารมณ์และมี
ก็
สวัสดีค่ะ ศศินาจะลากันไปกับตุทศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ
人形は見つかりにくい。ブスは見つかりやすい。
เนื้อเงือกหายาก หน้าเงือกหาง่ายค่ะ
เย้